โอเคครับ กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับมิสเตอร์ยานะครับ อยู่ในเกม Growtopia ครับ แล้วก็ผมก็จะมีเพื่อนมาเล่นด้วยครับ ทักทายหน่อย
สวัสดีครับผม OHM Casting Game นะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวลิงก์เขาเดี๋ยวลิงก์โอม เดี๋ยวลิงก์โอมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์ช่องนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
โอ้โห วันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มไงครับ แล้วก็ตะเวนหาเซิร์ฟเพื่อนไปเรื่อยๆ
พี่ไกด์เหรอครับ
คุยกับไอโอม ไอโอม
หืม
ไม่รู้จัก โอเค โอม กูขอขุดต้นหญ้าแป๊บนึงนะเว้ย
หืม หืม อยู่ไหนเนี่ย ข้างล่าง ยาต้นหญ้าแบบเนี้ยเราสามารถทำให้มันเป็นที่พื้นเองได้ เองรู้ยัง
กูจะเอาไปผสมของนั้นน่ะ
เนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ย เนี่ยยาดู วางซีดไม้กับซีดหญ้าที่เองมี
กูรู้แล้วจะได้ซีสแลบ
ปุ๊บมัน
โอ้เฮียกระตุกสัสๆว่ะ กูเป็นคนไอเนี่ย
มาเดี๋ยวช่วย
โอ้โหเฮียมึงตีกูแล้วมึงช่วยกูเนี่ย โอเค เอ้ย จะทำอะไรดีวะเนี่ย เฮ้ย โอมก็มี Dragon Gate อะ
คืออะไรเอ่ย
ก็อันที่มันเป็น ที่มันแดกคนได้อะประตูแดกคนได้อะ ที่มันเป็นหัวมังกรอะ
คืออะไร ไหนไหนไหนลองวางสิ
โอ้ย turn ดีกว่ามั้ง กูขี้เกียจวาง Dragon Gate เนี่ยไออันเนี้ย
แบบนี้
โอเค
ที่มัน ปิดไหม
เออ
ที่มันกินอ่ะ
แล้วก็โดนแดก
บาย
โอเค ไปที่เซิร์ฟมึงกัน
มา โลโล
เออสองสามป้าย
เอือ
เออแหลกโคตรเลยว่ะ
ดังเปิด
นี่แห่งมหากาพย์แห่งการแหลกเลย
พระพุทธรูปอย่าไปทุบนะ
โอ้ พระเจ้าครับ โอ้ my god
เดี๋ยวมันหาย
บูชา บูชา
ยา
เฮ้ยโอมมี pickaxe ปะวะ
เขาเรียกว่า อยู่ที่เกต เขาเรียกว่านี้ยัง
โอ้โห
มาดูมาหาค่ะ
เออแป๊บเครื่องกูแหลก
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่เฉยๆนะเขาเรียกว่ารักเลย
กูรู้ว่ามึงได้อะไรไอ้รูปหัวใจอ่ะ จากกล่องใช่ปะล่ะ
ครับ ฮะ
จากกล่องอ่ะ
ไม่ใช่ทับ LOVE
เอาวะ
เขียน LOVE
มันมีได้จากไอ้นี่ด้วยนะ มันมีได้จากหัวใจด้วย
อ๋อที่คลิกแล้ว
เป็น วันวาเลนไทน์อ่ะกูได้มา
จะขึ้นนะ แล้วก็ทับมันเนี้ย ทับ MOG OMG
ถ้าเราเขียนคำว่าฟักอ่ะ
มันจะเป็นไอ้นั่นเลยมันจะเป็นบูบุย
ไหนลองดูดิ ครับ F U C K ฟัก เอาไอ้เหี้ยไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
ยาดูหน้าค่ะนะ
นะฮะ โอเค หน้ามึงเหี้ยมาก
ครับ T O เอ้ย TROLL
โอเคครับโอ้เฮ้ยนี่มันเรานอกเรื่องมาหลายเรื่องแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ เดี๋ยวไปดูฟาร์มของผมมาครับนี่ฟาร์ม
โอเคครับไปไปไป เฮ้ยโอมรอด้วย
ใครไม่ทำ ผมไม่พันนะครับ อยู่เฉยๆนะครับ
โอเคครับไปแล้วครับ
ห้ามวางล็อกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่มี W
ผมไม่วางหรอกครับ
ผมไม่มี W
โอเคครับนี่คือฟาร์มเพื่อนผมนะครับ
เหมือนกากครับ
อือหือกากยัง น้อยมันก็ดีกว่าฟาร์มกูก็แล้วกันนะ
ข้างล่างยังขุดไม่เสร็จเลยเนี่ยเอ้ยเนี่ยตรงเนี้ย
มาเดี๋ยวกูช่วยขุด
เนี่ยตรงนี่หมายเลขหนึ่งเนี่ย คลิกเข้าไปเลย
โอเคไป
แล้วก็กดจุดๆเนี่ยจุดๆสามจุดเอ้าไม่ทันละ
กูลงมาละ
เนี่ย
โอ้โหเฮี้ยมันขุดดีเฮี้ยมาก โอ้โหเวลากูขุดดินนี่ก็ตกสัสๆเลย เฮ้ยตอนปิดคลิปอ่ะช่วยกันปิดหน่อยนะเว้ย
อย่า เจ๊เข้าออกแม่งทันแม่งละ
ไอ้เหี้ยแหลกสัสๆเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห งานนี้ขุดไม่เสร็จหรอกครับ ทิ้งไว้ประมาณหลายสัปดาห์ครับตรงเนี้ย
โอ้เซิร์ฟกูนี่กูยังขุดไม่เสร็จเลยเพิ่งได้แค่ครึ่งเดียวเอง
เซิร์ฟเนาะคน23อ่ะ ช่วยกันขุดใจเกตสองคนเนาะโคตรเหนื่อยอ่ะ กดนิ้วชาเลย
โอเคแป๊บกูอัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค6 นาทีเอง40 เมก
กี่นาที
6 นาทีเว้ย
เอาให้มันถึง10เด้
โอ้ยเหี้ยกูขี้เกียจอัพโหลดนาน
อ๋อมาไปปิดคลิป
เอาให้ได้ประมาณสัก 7-8 นาที โอเครอให้มึงขุดเซิร์ฟเสร็จอะ ขุดเซิร์ฟตัวบนให้เสร็จอะ แถวนึงอะให้เสร็จ
นานนะ โอ้สวับมั้งบนแล้วเนี่ย
โอ้มึงกระตุกป่ะ
no
กูปิงแดกเลยเพราะกูเป็นคนอัดด้วยไง
ไปลุกเลยสิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตีดินครั้งหนึ่งแทบไม่ออก
ยามเป็นคนเข้ามาอีก
มันอ่านว่า is law อะไรไม่รู้อะเอ้ย is law is law ชื่อเหี้ยอะไรวะ ชื่อมันโคตรแปลกอะ
เออ
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมานะครับ
ยา
อะไร
ร้องเพลงดีๆนะ
<laughs> เพลงที่กูแต่งที่กูร้องให้มึงอ่ะ
<laughs> ยา
โอ้มึงขุดลาวาออกไปหมดเลยเหรอ
อือฮึ
โอเคไปที่ไอ้นี่ตัวบนกัน
โจ๊ะ
โจไป
กดเลข2โจ๊ะ แล้วกดเลขนี้
จุด
โจ๊ะ แล้วก็โจ๊ะ แล้วก็เข้าเนาะที่ 3
โจ แล้วก็ไปที่เซิร์ฟใครดี
เซิร์ฟเองก็แล้วกัน
โอเคกำลังเข้าโอเค
โอเค
โอเคครับสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe สำหรับวันนี้เราขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับ
อม พูดหน่อยดิ
ครับ พูดแหละ
โอ้เกี่ยวกับ ชาแนล เองอะ
โอ้โหอย่าเลย ไม่มีคลิปเลยจ้ะ
โอเคครับเขาไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับโอเคสำหรับวันนี้เราขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับโอ้โห
แล้ว
ขนาดตอนปิดคลิปเนี่ยยังแหลกอะ